ค่ะไปได้เลย อย่าดึงบาเยอะค่ะ ขาหน้ายันไว้นั่นแหละเอาว่าลงต่ำอีกหน่อย เอาว่าลงต่ำโค้งต่ำลงมาหน่อยค่ะดึงค่ะดึงบาดันบาออกไปนิดหน่อย โอเค ครูจะหมดลมแล้วค่ะ หยุดก่อนนะคะสงสัยครูได้เงิบแน่เลย เมื่อกี้ตอนวิ่งออกไปครั้งแรกรู้สึกยังไงบ้างคะ ตกใจอะค่ะ ตกใจเหรอแล้วตอนนี้ยังตกใจอยู่ไหม
พอขึ้นไปแล้วมันเอ้ยตกใจให้เลยวันนี้
นะนี่แหละค่ะ คือ feel ครั้งแรกที่เราวิ่งได้นะ เนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะได้มากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะ เริ่มสนุกแล้วแหละทีนี้เมื่อกี้ดีมากที่เราไม่ยกว่าวกลับมาสิบสองเพราะไม่งั้นมันจะหยุดเนี่ยที่ที่ครูบอกว่าให้เอาลงต่ำอีกนิดนึงอะค่ะเพราะต่ำลงมาอีกนิดเนี่ยประมาณของพี่โป้งอย่างเงี้ยนะคะสี่สิบห้าองศากับน้ำเนี่ยค่ะ จะเป็นตำแหน่งที่ว่าว่าวเขาจะเอ่อมีประสิทธิภาพมากที่สุดเขาจะกินลมได้ดีที่สุดนะแล้วทีนี้ก็ขึ้นอยู่ที่มือเราต้องดึงเข้านิดดันออกหน่อยแค่นี้ละค่ะ เรื่องของความเร็ว เราก็จะทำแค่นี้ไปตลอดทางนะโอเคพอเราจะหยุดยกว่าวขึ้น ยืดบาออกไปให้สุด โยกว่าวขึ้นสิบสองนาฬิกาแค่นี้ก็จะหยุดนะคะ พยายามหยุดให้ได้ในขณะที่ว่าบอร์ดยังอยู่ในเท้า อย่าไปแบบว่าหยุดแบบกระเด็นกระดอนไปกันคนละทิศคนละทางแบบ converge แบบนั้นนะคะ แล้วมันจะสวยงามมากนะโอเค
Is the day we've waited for. Oh.